สวัสดีครับ พบกับดร.ป๊อปจาก BSI อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้เองนะครับก็ มีหลายๆท่านนะครับเข้ามาสอบถามกันว่า หลังจากที่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยออกไปแล้วนะครับคุยเรื่องเกี่ยวกับแนวทางในการลดต้นทุนแนวทางในการที่จะปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยใช้หลักที่เขาเรียกว่า Lean กับ Six Sigma แล้วถ้าเกิดอยากจะศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ Lean Six Sigma เนี่ยนะครับ มันมีอยู่กี่ระดับเราจะเริ่มยังไงบ้างแล้วแต่ละระดับเนี่ยนะครับเขามีการศึกษาเรื่องอะไรกันบ้างนะครับมีแนวทางยังไงวันนี้ก็เลยถือโอกาสครับมาตอบคำถามนี้ซะเลยนะครับ ลองดูจากรูปภาพครับเห็นไหมฮะ แนวทางในการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ Lean Six Sigma นะครับเขาจะใช้เป็นแบ่งเป็นระดับนะครับแบ่งเป็นระดับสีคล้ายๆกับกีฬายูโดแหละครับในกีฬายูโดเองเนี่ยเขาบอกว่า ทักษะของนักกีฬานะครับหรือว่าความเชี่ยวชาญนะครับหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ของนักกีฬาเนี่ยเขาบอกเขาจะแบ่งเป็น สายคาดเอวนะครับแต่ละสีก็จะมีความหมายของเขาเองนะครับ Lean Six Sigma ก็เลยใช้แนวทางเดียวกันมาอธิบายนะครับ นะโดยปกติแล้วนะครับแนวทางนะครับหรือว่าโครงการ Lean Six Sigma เองเนี่ยนะครับ ในหนึ่งองค์กรเนี่ยเราทำคนเดียวคงจะไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับนะอาจจะต้องใช้ทีมเข้ามาช่วยนะครับทีนี้ในทีมเนี่ยก็จะต้องมีเขาเรียกว่า ผู้ร่วมงานที่มีทักษะแตกต่างกันออกไปนะครับทีนี้ในการศึกษาในการที่จะพัฒนาพนักงานนะครับหรือว่าบุคลากร ให้มันเข้ามาอยู่ในทีมตัวนี้นะครับเราจะมีกี่ระดับนะเราเริ่มจากระดับแรกนะครับระดับที่เขาเรียกว่าระดับ White Belt ครับ ระดับ White Belt เองเนี่ยเป็นระดับขั้นต้นนะครับของการศึกษา Lean Six Sigma ระดับนี้จะต้องศึกษาอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ความรู้เบื้องต้นนะครับความหมายของ Lean Six Sigma นะครับเรื่องของหลักการ5ประการนะครับเอาง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการให้ความตระหนักในเบื้องต้น นะฮะเหมาะกับใครครับ ใน White Belt เองเนี่ยเหมาะสำหรับพนักงานผู้สนใจทุกคนเลย นะครับโดยเฉพาะคนที่ยังไม่มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ Six Sigma มาก่อนให้เริ่มที่ White Belt ก่อน นะครับ ถัดจาก White Belt ครับระดับสูงขึ้นมานะครับก็จะเป็นระดับที่เขาเรียกว่า Yellow Belt นะครับหรือว่าสายสีเหลืองนะสายคาดเอวสีเหลืองในระดับนี้เองเนี่ยนะครับก็ เรียนอะไรบ้างแน่นอนครับก็ต้องเรียนเนื้อหาของ White Belt เพิ่ม นะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของการประยุกต์ใช้เครื่องมือเบื้องต้น นะครับในระบบ Lean Six Sigma เช่น หลักของ TQM เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ หลักการของ Toyota 14 ประการเป็นยังไงบ้างนะฮะ เรื่องของ Pull System คืออะไรนะครับ เรื่องของระบบในการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ การใช้เครื่องมือในการแก้ปัญหาเบื้องต้น เช่น YY Analysis นะครับ Fishbone Diagram นะฮะ เรื่อง Pareto ลักษณะประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ก็ยังถือว่า ก็ยังเป็นขั้นแรกๆในการศึกษา Six Sigma เหมือนเดิมนะครับ ในระดับที่สูงกว่า Yellow Belt นะครับเขาเรียกว่าเป็นระดับ Green Belt นะฮะ ระดับ Green Belt เองเหมาะสำหรับกลุ่มงานที่เป็น เริ่มเป็นหัวหน้าทีมละนะครับ อาจจะเป็น Supervisor นะครับ หรือว่า Leader ของการทำ Project Six Sigma นะครับ ในระดับนี้เองนะครับ ก็จะเรียนเนื้อหาที่ครอบคลุมทั้ง White Belt และ Yellow Belt นะครับ แต่ส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็คือเราจะเริ่มเรียนเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือที่เขาเรียกว่า ใช้เทคนิคทางด้านทางสถิติเข้ามามากขึ้นนะครับ สูงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการศึกษาค่า ความสามารถของเครื่องมือวัดนะครับ พวกเกรด GINR นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ข้อมูลแบบ attribute data นะครับ เรื่องเกี่ยวกับกระบวนการหา process capability นะฮะ หรือว่า เครื่องมืออื่นๆ เช่น FMEA Control Plan อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นผู้ที่จะศึกษาเกี่ยวกับ Green Belt ในระดับ Green Belt เองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่สามารถเลือกใช้เครื่องมือทางสถิตินะครับ ในการดำเนินกิจกรรมทาง Six Sigma ได้อย่างเหมาะสม นะครับ ขั้นสูงกว่า Green Belt นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Black Belt ละนะฮะ Black Belt เองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Project Leader นะครับ เริ่มเป็นผู้นำโครงการแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะศึกษาในระดับ Black Belt เองเนี่ยนะครับเขาก็จะศึกษาครอบคลุม 3 Belt ก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับ White Yellow Green เรื่องพวกนี้ต้องศึกษามาทั้งหมดอยู่แล้ว ต้องรู้เป็นพื้นฐานนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของ Black Belt ก็คือในส่วนของ Black Belt เองเนี่ยก็จะมองภาพรวมมากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ Team Building นะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหา ในเรื่องของการ brainstorm นะครับที่สำคัญเลยนะครับ อาจจะต้องมีในเรื่องของ Project Management เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเห็นไหมฮะระดับมันจะเริ่มไล่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสูงจาก Black Belt จะเป็นระดับไหนเอ่ยนะครับเขาเรียกว่า Master Black Belt ครับ Master Black Belt เองเนี่ยนะครับ ก็เป็นงานมองภาพรวม โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นระดับฝ่ายบริหารนะครับ ซึ่งหน้าที่หลักๆของ Master Black Belt ก็คือเป็นพี่เลี้ยงครับ หรือว่าเป็นโค้ชให้กับ Black Belt นะครับ Black Belt เนี่ยจะเป็นคนดูแลโครงการทั้งหมดนะครับ ซึ่งอาจจะมีบางจุดบางส่วนนะครับ ยังไม่เกิดความชัดเจนมากนักนะครับ คนที่เป็น Master Black Belt เนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถให้คำแนะนำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะตั้งแต่ Black Belt กับ Master Black Belt นะครับอาจจะต้องมีความสามารถในการสอนบุคลากรนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านของ Lean Six Sigma อย่างเหมาะสมได้ นะครับถ้าสูงกว่า Master Black Belt ขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าแชมเปี้ยนนะครับหรือว่าเป็นส่วนของผู้บริหารนะครับอาจจะแยกเป็นผู้บริหารระดับกลางแล้วก็ผู้บริหารระดับสูง นะครับ นะทีนี้ในแต่ละระดับที่ผมพูดออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีเรื่องของการรับรองกันเกิดขึ้นนะครับเราพูดง่ายๆภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า certify นะครับในการที่พวกเราจะทำงานอยู่ในระดับไหนนะครับเราจะต้องได้รับการ certify ในระดับนั้น นะครับซึ่ง ในขณะนี้นะครับหน่วยงานในเมืองไทยเองเนี่ยนะครับก็ยัง มี หน่วยงานที่ให้การรับรองหรือว่า certify พวกนี้ยังไม่มากนักนะครับ นะแต่ว่าหน่วยงานที่ กำลังจะเข้ามามีบทบาทในขณะนี้ก็คือเรื่องของ BSI เองนะครับและ BSI ในอนาคตนะครับก็จะมีการให้การรับรองในแต่ละระดับนะครับโดยที่ ระยะเวลาในการให้การรับรองนะครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวติดต่อที่ BSI ได้นะครับว่าเราจะเปิด Certify กันเมื่อไหร่เปิดสอนกันเมื่อไหร่ นะครับแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นพื้นฐานเบื้องต้นในการที่เราจะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับ Lean Six Sigma แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับองค์กรของพวกเราได้ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้นะครับผมจะมาส่งข่าวเรื่อยๆแล้วกันเนาะว่า รายละเอียดนะครับหรือว่าหลักการในการทำแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยนะครับเราสามารถประยุกต์กันใช้ตรงไหนได้บ้างนะครับลองดูนะครับว่ามีความรู้ตรงไหนที่สามารถนำไปประยุกต์กับองค์กรท่านเองได้ นะครับแต่ถ้าอยากศึกษาเพิ่มเติมอย่าลืมติดต่อที่ BSI นะครับ นะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็หลังจากนี้คงได้พบกันอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ